สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ คิงถือดาบ Six of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Swords Nine of Wands แล้วก็เป็นไพ่ คิงถือเหรียญ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูชาวธนูอาจจะมีลักษณะของการ ดิ้นรนต่อสู้มากเป็นพิเศษนะครับ Nine of Wands เนาะ ถึงแม้หลังจะชนฝาชนกำแพง แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรายังมีความพยายามที่ยังอยากจะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์นะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับในอนาคตข้างหน้า มันย่อมเป็นสิ่งที่ดีตรงที่มี Six of Wands เกิดขึ้น แปลว่าความสำเร็จกำลังจะเข้าใกล้คุณแล้ว ขอให้คุณพยายามอดทนกับการที่เราจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันกับการที่จะต้องไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับใครที่ยังอยากไปต่อ แต่ใครที่ไม่อยากไปต่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ตัวคุณเลือกเลย เพราะว่าดวงเป็นดวงของคุณเนาะ แต่ว่าไพ่แค่แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่กำลังมีความรู้สึกแบบเหมือนกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนอยู่ มันอาจจะกำลังมีหนทางของการที่เราจะสามารถฟื้นฟูกลับมาทำให้เราสามารถที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นมีการปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้ทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่คิงถือดาบมาปรากฏขึ้นมาแสดงว่าชาวราศีธนู ลัคนาธนูอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ กับการที่เราอาจจะต้องปรับหรือเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง เพราะเราอาจจะกำลังจมอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูไม่สามารถถูกเติมเต็ม มีความรู้สึกที่แบบเป็นกังวลนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ อิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนอลินะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นดูอึดอัดดูต้องใช้ความอดทนกับการปรับและการแก้ไขปัญหา แถมดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรถอยหลังนะครับในช่วงประมาณ สี่ เดือนจนไปถึงในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวจะเดินหน้าในเรือนอริทำให้เราสามารถที่จะปรับและแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือเกิดไพ่คิงถือดาบแล้วก็ Six of Wands นั่นเองจึงทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ดังนั้นพยายาม ปล่อยวางแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะครับถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้คุณจะรู้สึกคุณเหนื่อยแล้วก็คุณก็จะรู้สึกว่าท้อใจกับความรู้สึกว่าทำไมความรักมันไม่ดีขึ้นสักทีทำไมความรักมันไม่โอเคหรือความรักทำไมมันดูเหมือนแบบแย่จังแบบนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราอาจจะยึดติดในเรื่องของความรู้สึกมากจนเกินไปนะมีไพ่คิงถือเหรียญเราอาจจะต้องประคับประคองความรู้สึกให้ตัวเองเนี่ยพยายามแบบหนักแน่นมั่นคงแล้วเพื่อที่จะได้แบบยืนหยัดกับในเรื่องของความรู้สึกเพื่อเราจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีแล้วทำให้อนาคตของคุณเริ่มดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธนูลัคนาธนูด้วยนะครับ ไพ่จะบอกอย่างไรกันต่อนะครับ สี่เหรียญ เด็กถือถ้วยนะครับ ว้าวไพ่ Lover แล้วก็ Seven of Pentacles นะครับโอ้ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Devil อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ Knight ถือดาบนะ Knight ถือดาบกับ King ถือดาบมาแสดงว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของการแบบบุกตะลุยการต่อสู้การคิดการทำบางครั้งอาจจะหุนหันพลันแล่นได้กับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะอยากให้ทุกอย่างมันดูดีเกินไปเพราะอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยโคจรถอยหลังขึ้นไปในเรือนปัตตนิคือเรือนคู่ของคุณดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งการกล้าแข่งขยันอยู่แล้วเวลาโคจรเดินถอยหลังเนี่ยจะทำให้ดาวอังคารทวีความเป็นแบบดาวอังคารมากกว่าเดิมอีกดังนั้นเนี่ยก็จะใช้อารมณ์มากคูณสองนะครับคิดตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยแต่ยังดีที่ยังมีคิงถือดาบมาแปลว่ายังมีเหตุมีผลบ้างในเรื่องของการตัดสินใจดังนั้นเนี่ยพยายามที่จะต้องคุยกันแบบ อารมณ์อร่วยกันนิดนึงเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีขึ้นคุณอาจจะมีความรู้สึกเสียใจวิตกกังวลหรือกำลังต่อสู้อยู่กับ ปัญหาอุปสรรคที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับมันนะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยความรู้สึกของคุณอาจจะดูว่าเขาอาจจะดูเงียบมี safe zone ของตัวเองมีความรู้สึกยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบ move ไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับตัวเขาก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดูลำบากแล้วก็กระอักกระอ่วนใจแบบนั้นนะครับทำได้แค่อาจจะต้องให้เวลาหรือรอคอยจากไพ่ใบนี้คือเจ็ดเหรียญแต่เจ็ดเหรียญเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วเพราะยังไงซะเจ็ดเหรียญเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นใช่ไหมครับมันจะมีไพ่อ่า lover เกิดขึ้นกับไพ่ใบนี้ด้วย เด็กถือถ้วยแสดงว่าโอกาสเนี่ยสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามามันจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยโดยเฉพาะหลังวันวาเลนไทน์ไปแล้วหรือวันวาเลนไทน์ไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีความสำเร็จมีในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ อ่าทีนี้ดาวราหูกับดาวเสาร์ก็จะมีโอกาสของการเดิน สวนทางกันหรือสลับกันนะครับราหูจะไปอยู่ในเรือนดาวจะไปอยู่ใน เรือนศาสตร์ชาร์ตที่สามเรือนเสาร์ก็จะเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุที่สี่ดังนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงเดือนพฤษภาคมดังนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยนะครับถามว่าดีหรือร้ายเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแค่รู้ว่าตอนนี้อาจจะเริ่มค่อยๆมีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนการรับมือในช่วงถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับโอกาสของการที่เขากับเรายังเป็นคู่กันยังมีนะครับบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกแบบ ค่อนข้างดูมีความแบบเหมือนมี passion ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอินอยู่กับความรักค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะมีไพ่ Lover มานะครับจริงๆมีไพ่ Devil มาด้วย มันทำให้เรามีความรู้สึกที่ยังอยากแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังอยากไปต่อกับความรู้สึกโดยที่ยังไม่อยากจะปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะครับประมาณนั้นเพราะอะไรเพราะไพ่บอกว่ามีทั้งเก้าดาบมีทั้ง เจ็ดเหรียญมีทั้ง Nine of Wands เกิดขึ้นแบบเนี้ยนะเรายังต่อสู้ทุกวิถีทางที่ยังอยากไปต่อกับความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มสิ่งต่างๆเหล่านั้นกับเขาคนนั้นนะครับรวมทั้งเจ็ดเหรียญก็ยังอดทนรอคอยอยู่และก็ยังไม่ตกกังวลกับเขาอยู่สามใบเนี่ยเป็นพลังงานของการที่คุณยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับเขาหรือเปล่าแบบนั้นนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเอ่อเพราะว่าถ้าตอนนี้เราตัดสินใจหรือคิดอะไรที่มันว่องไวรวดเร็วเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะทำให้ เขาอาจจะดูไม่เข้าใจเราแบบนั้นก็ได้นะครับดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันพยายามเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวจากคิงถือเหรียญคิงถือเหรียญแปลว่าพูดน้อยนะครับพูดน้อยต่อยหนักแปลว่าแบบเหมือนถ้าได้พูดก็พูดแรงเลยพูดเยอะเลยแต่ถ้าตอนไม่พูดก็คือไม่พูดอะไรเลยก็คือเหมือนกับว่า ค่อยคิดค่อยตัดสินใจพยายามวางตัวเป็นกลางในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจให้มากกว่านี้เนาะแล้วโอกาสของความสำเร็จมันเข้าใกล้คุณแล้วไงมีไพ่หกไม้มาเห็นไหมดังนั้นเนี่ยโอกาสของความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้หลัง สิบสี่กุมภาเป็นต้นไปคุณจะสามารถเคลียร์หรือแก้ไขปัญหาได้หลังจากที่เราเคยแบบพยายามมาเยอะแต่มันไม่สำเร็จสักทีเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนอลิจึงทำให้เราไม่สามารถปรับและแก้ไขตรงนั้นได้ในช่วงที่ผ่านมาพอหลังวันที่สิบสี่ดาวประจำตัวเดินหน้าในเรือนอลิปุ๊บเราจะสามารถปรับและแก้ไขได้หรือสามารถเคลียร์ปัญหาคัดปัญหาในสิ่งที่เรา เป็น toxic relation ต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอกาสของความรักเนี่ยยังดี ถ้าคุณเปิดใจ ถ้าคุณยอมรับและคุณปรับและแก้ไข ไม่คาดหวังจนเกินไป เพราะคุณยังมีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดี อะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆนะครับ มอบให้แก่กันและกันให้มากขึ้นกว่านี้นะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้าม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือกำลังใจนะครับ แบบนั้นเนาะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้น แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้ ดูดวงส่วนตัวน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับ แอดไลน์ได้ที่ boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ